ทำให้ดูหน่อยศรัทธามันมีอยู่จริงไหม
ในคริสเตียโนโรนัลโด
ถ้าเราชนะ MD ก็ไหวถ้าเราชนะ MD ก็ไหว
นะ
ตีกันแล้วตีกันแล้วตีกันแล้ว
3 เกียร์ชนะ40
อ่ะ เหมือนเดิมนะปืนเหมือนเดิมแล้วเรื่องกักศพอะกูจะบอกมึงว่า เปลี่ยนกักศพเป็นหลังบ้านเราเป็นหลังบ้านเขาดูไหมไม่ได้เอาไปกักนะเอารถอะไปแอบเอาศพอะไปแอบข้างหลังบ้านเขาอะ หลังไกลๆอะอย่ามากักหลังทะเลทรายตรงนี้
พี่เกตเราจะทำให้ MD ดูว่า38ก็ชนะ40ได้
ฮัลโหลเขาอ้อมหลังไปแล้วนะคน
แต่ถ้าเราแพ้
จริงนะ
ถ้าเราแพ้ก็ MD ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้
พี่เดี๋ยวเราไปนะพี่
ลงมาปักนะ
เขาปัก MP เขาปัก MP เขาปัก MP
เขาถือไม้ตัวนี้ถือไม้นะไม่ต้องโฟกัสปืน โฟกัสปืน
มาเพื่อนลงแล้ว
ไปลงเลยลงเลยพวกรถสี่ลงให้หมดเลยลงเลยลงเลยลงปืน
หลังไปเขาปักให้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงเคลียร์หลังไฟเลยเคลียร์ให้เพื่อนเอาศพออกง่ายอ่ะ ไอ้ GTB GB ขวามือขวามือ ไม่ต้องถลำไปนะไม่ต้องถลำไปนะอย่ามึงไปตกนะอย่ามึงไปตกหลังนะ
ผมเอาสมองอยู่เด้อ
เออเอาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยดีเลยดีเลยเขาไม่ปัก EMP
ไปมานี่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 
ปืนดักไว้อย่าให้เขาได้เล่นนะ
สวยมาก
มีเอาศพมาเดี๋ยวพี่ไปเองไหมน้องไปเล่น เอาเออไม่ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
สวยมากคีมมัวสวยมาก
ล็อกทำไมก่อน ตรงนี้ไม่ตายนะตรงนี้ไม่ตายนะมาเคาะหน่อย เฮ้ยมึงเรียกปืนมาหลังไฟดิ
จีโอพี่ต้องชูจีโอ
มึงลงไปสิ
เฮ้ยเฮ้ยปืนมาหลังไฟแล้วก่อนปืนมาหลังไฟแล้วก่อน
พี่กดให้ก่อนพี่เกตลุก
เออหลังไฟเคลียร์แล้วหลังไฟเราเคลียร์แล้วไปช่วยเพื่อนหลังไฟเราไปปืน ไปบ้านเขาเลยไปบ้านเขาเลยโยกไปบ้านเขาเลยน้องไปโยกเลยหลังบ้านเราเคลียร์แล้ว
หน่อยลงไปชุบหน่อย
ไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวพี่ลงเองพี่ลงเองมายิงนะอย่ายิงนะยิงนะ
ช่วยหน่อยหลังบ้านเร็วยิงให้หน่อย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 
ยิงดิยิงดิยิงดิยิงยิงยิงเต็มเต็มน้องเต็มเต็มเต็มน้อง ยิง ไอ้โกะสวย
ตายพี่
เอาศพเอาศพเอาศพออกศพออกศพออก มาบูทมาบูทมาบูทมา ยิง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 
เฮ้ยมา เนี่ยข้างหน้าเนี่ย จะมาเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิมเนี่ยยิงต่ออ่ะลงไปชูเพื่อนนะไปชูเพื่อนไปเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา ไปเกิดไปคิวเอา รีเลยน้อง refresh ให้หมดเลย refresh หมดเลย คุมหมดอ่ะปืนคุมหน้าหลังหมดอ่ะตอนเนี้ย
เดินลงกลางนะ หลังบ้านเพื่อนหมดเลยใช่ปะเดี๋ยวไปช่วย
ไปช่วยกลางไฟ
ไปเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางไฟเข้ากลางไฟเข้ากลางไฟเลยนะเคลียร์ตรงนี้ให้จบ ไปเข้ากลางไฟ
โอเคพี่ไปปืนมาเขาไม่ตายนะข้างหลัง
ไอ้กูยิงไม่โดนเลยวะ
เกตยิงตัวหลังหน่อยพี่เกตยิงตัวหลังหน่อยพี่เกต
แต่คนเดียวคนเดียวคนเดียวไม้คนเดียวไม้เคาะคนเดียวไปข้างหน้าเข้าเติม
เอาศพออกดิ
ไปเอาศพออกศพกักเลยกักเลยตอนนี้กักได้ตอนนี้กักได้ได้เปรียบอยู่กักได้กักได้กักได้ ตายปะตรงนี้ตายไหม
กดปืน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  กดปืนกูทำให้กดปืนกดปืนกดปืน
มาตัวนี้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 ไอ้คิริวข้างหน้านี้ ไม่ตายน้อง ฟิตไว้ฟิตไว้ฟิตไว้
หลังบ้านนะหลังบ้านนะเฮ้ยซ้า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 ย
ซ้ายซ้ายซ้ายดูเพื่อนดิซ้ายเยอะไป
พี่เกต
ดึงศพออกด้วย ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนโดนอยู่
ซ้ำตัวนู้นคนหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวจบปะมาบอกเพื่อนรีเลย
สวยมาก
นี่ไง
นะ SMD แม่งกลับมาได้
38ยังชนะ
ฟังนะเมื่อกี้ ดูบ่อยๆแบบ
เอา
ไอ้
ภูมิ เอางี้มึงก็กูคนละให้ไหมเฮ้ยกูขึ้น
เอาไหมเอาไหม
มารับมารับมาให้มา
กูกินเงินแม่งเลยแหละ
พี่คิมเล่นปืนไหมเนี่ยพี่
เขาจะตีกันแล้ว
คิมเล่นปืนคิมเล่นปืนเหมือนกัน มา
อยากดูไฟอ่ะตัวเอง
ลั่นกันแล้วนะมันจะลั่นกันแล้วนะ
ไอ้ฟ้าไม่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ลั่นได้อีกไฟได้อีกไฟ
ชี้สู้ไม่สู้
จะลั่นกันแล้วนะ
ฮะ มา
สู้ไม่สู้
เฮ้ย ฝากโฟกัสในเกมโฟกัสในเกมหน่อยมา ปืนมึงรอก่อนอย่าเพิ่งไปนะบ้านเขาอ่ะเดี๋ยวเขาต้องวนมา เออ มามึงลงเลยลงตรง EMP ดำอ่ะลงจอดรถกระจายกันหน่อยลงให้หมดเลย ใครไม่ใช่ปืนอ่ะ โอเคคุมไว้คุมโซนไว้คุมโซนไว้ปืนคุมโซนไว้นะอย่าให้มัน เก็บตัวหลุดเก็บตัวหลุดปืนเก็บตัวหลุดปืน เออให้เพื่อนเอาศพบอกง่ายๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขามาหามึงแน่นอน
น้อยกลางไฟน้อยกลางไฟน้อยขับดำเยอะ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จีดีบีหลังบ้านเราคันหนึ่งนะไอ้จีโดหลังบ้านเรา
เอาศพไปเอาศพมาให้ลูก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
วนไปไกลแล้ว
ให้เอาขวามือดิขวามือรถสี่อ่ะรถสี่อ่ะรถสี่อ่ะ กลับเออ
จีโดวนกลับมาแล้วนะจีโดวนกลับมาแล้วนะหลังบ้านเราอ่ะ
เขาอยู่ซ้ายเยอะนะซ้ายหลังบ้านเรานะ
มาแล้วจีโดมาแล้ว
เออซ้ายหลังบ้านเรามาปืนทั้งหมดมาดูเอาแบบจับจูแต่ว่ามึงเล่นกันอย่าเล่นแยกกันนะ อย่าไล่คนเดียวนะ
เออสวย
ตกไม่ตกหน้าแดงหน้าแดง
สาหัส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  กลับบ้านเรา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 บ้านเรายังไม่เคลียร์
ตกจีโดตกจีโดตกตกตกเอาไปตกอีก
ไหนตรงไหนตกตรงไหนตกตรงไหนไปช่วยฟิต
บ้านเขาพี่บ้านเขาบ้านเขาตก
อีกจีโร่ตกอีกจีโร่ตกอีกบ้านเขาอ่ะ
ปืนเขาลงนะปืนเขาลงนะ
ฟีอยู่ปืนอ่ะ
ไอ้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางซ้ายช่วยหน่อยกลางซ้ายสองตัวปืนยิงฟรี ชนกู
เดี๋ยวจะพังแล้วเดี๋ยวจะพังแล้ว
ชนกูชนกู
จีโร่เจ็บนะจีโร่เจ็บจีโร่เจ็บ
มึงเคลียร์ปืนให้จบเลยเคลียร์ปืนให้หมดตรงกลาง
ยิงให้หน่อยกูซ้ำพังให้หน่อยจีโทลงแล้ว
มาได้สมมาขึ้นมาขึ้นมาอันนี้
ไปกูเคลียร์แล้วกูเคลียร์แล้วเออสวยปืนเขาจะหมดแล้วปืนเขา
เอ้ยยิงปืนเขาหน่อยยิงปืนเขาหน่อยดิ
ศพเพื่อนนะศพเพื่อนนะ
เขารู้มาเยอะ
เสร็จแล้วเข้าไปไฟกลาง เคลียร์ตรงนี้ให้จบเอาศพออกแล้วเข้าไปไฟกลางนะ
เติมกลางไฟหน่อยเติมกลางไฟหน่อยเติมกลางไฟหน่อยไปเติมกลางไฟหน่อย
บูไปตายดิ ค่อยๆบูไปค่อยๆบูไปค่อยๆบู
พี่เกตพี่หน่อยช่วยพี่เกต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 
ค่อยๆบูไปค่อยๆบูไป
เฮ้ยปืนเขาอยู่บนรถจีทีวีดำนะพี่ล่วงนะ
อ๋อจีพีดำในรถในนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคมึงคอนี้ไปคอต่อ
อย่าแยกของ
เฮ้ยมีปืนยิงฟรีอยู่มีปืนยิงฟรีอยู่ BMP ป่ะปักดิ
ตรงไหนวะ
เนี่ย GB ข้างหน้าพี่น่ะ
เกตหลังพี่เกตปืน
แม่นึงแม่นึง
<laughs>
กลางไฟขอกลางไฟหน่อย
โอเคมันปักแล้วปักแล้วสวย
ขอกลางไฟเยอะๆหน่อยกลางไฟเยอะๆหน่อย
เอาศพบอกเอาศพบอกด้วยศพบอกด้วย
ชุบแล้ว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 
ตีให้ตาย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 
ล้มอีก
บอสแต่พี่ไปดูขวา ไปเคลียร์ เอาศพเพื่อนศพเพื่อน แม่นกว่า เพื่อนตาย เฮ้ยฟิตไว้ฟิตไว้เขาจะชุบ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  ฟิตไว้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  เออไฟแล้วกูก็ไฟอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยปืนกดได้ปะ
ไหว
ขอดูไฟ
ไหน
ไปแล้ว
ขอดูแป๊บนึงดูแป๊บนึงดูแป๊บนึงบอกเขา
ไปแล้ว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 
แตกฮิโรชิโดนฮิโรชิโดน
ฮิโรชิโดน
ฮิโรชิโดนมือแตกมือแตก
มือแตกฮิโรชิมา
วินนะ SMD วินนะเงี้ย
พ่อมึงตายไอ้สัตว์
โดน
ฮัลโหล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 ขึ้นรถขึ้นรถขอดันมาแล้วฮัลโหลไดมอนด์เฮช
เอาดี
ไม่มีนะ SMD โดนนะ
กลางไฟมีแต่โลโก้ฮิโรชิ
มึงไปไหนมึงเนี่ย มึงไปไหน
โดนหนอ
มึงไปไหนมึงเนี่ย อ้าวแล้วมึงทำไมมึงเอามาชุบที่โล่งอ่ะ
เข้ามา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 แล้วเข้ามาแล้ว
เขามาเล่น
ไอ้บอกเขาแป๊บนึงบอกเขาแป๊บนึงบอกเขาแป๊บนึงบอกเขาเราอยู่นี่กันเดี๋ยวเพิ่งขึ้นรถขอดูแป๊บนึง
พักเลยป่ะมันหลังรีป่ะ
ยกห้องเลยยกห้องเลยพี่เกต
ไม่อยู่ไม่อยู่ยังไม่ดี
เฮ้ยมึงใครเนี่ยกูขอ
อีก7 อีก 8 นาทีนะ
เขามาแล้วพี่เขารอ
เออแป๊บนึงมึงก็แป๊บนึง
กูอะไรสัตว์
เหี้ยอะไรมึง
พี่ได้สีขาวเหรอ
เอาเพื่อนดีเร็วเชียวเพื่อนดีเอาเพื่อนดีรีเพื่อนมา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  รีเพื่อนมารีเพื่อนมากูตายกูตาย
ทำไมอะไรควายโง่
จังครับ มามันอยากไปอันนี้ หวยมองอย่างยากเลยมองไม่ออกเลยไอ้เหี้ยหวยเอ้ย มองไม่ออกเลยไอสัตว์เย็ดแม่เอ้ย
จังหวะนี้ผมไม่ตกแต่อะไรพี่เกต
ฟ้าร้อง
โดนดิ
โอ้ยดีนะกูรับมา1 M
มียัดเลยมียัด
ไอ้เหี้ย38ชนะ40แม่งเอาจัด
เขารออยู่นะพี่
หวยเหี้ยเฉิมตีกูทีเดียวเสียมุด
มาชนะแล้ว MD ชนะแล้วมา
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวขอ
มา
พี่เกต
มา
ขอรับเงินนะฮัลโหล
เออโอ้โหล้านหนึ่งชิว
เข้าไปขอเงินหน่อยนะขอเงินหน่อยนะ
โอ้ยฮิโรชิเกิน
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งบอกเพื่อนอย่าเพิ่งขับรถไปดิรอให้ขึ้นรถให้หมดก่อน
ไหวแล้วพี่
ไอ้แย่นะ
ฮิโรชิกลับมานะฮิโรชิกลับมาลืมลืม
ไม่จบนะกูบอกก่อนนะยังไม่จบนะ
มาเรามาเล่นนี้ก่อนมาเร็ว
แล้วมันมานะ
ฮิโรชิยูโดมันดิ
มากบขึ้นกบขึ้นแล้วไอ้หมีเมาเร็วหมีเมาหมีเมา
มึงโดนฮิโรชิกูแน่
เฮ้ยมันปักแล้วมันปักแล้วปักแล้วเร็ว
เดี๋ยว3 ล้าน
ไอ้
ปักที่บ้านพี่เขาปักที่บ้านเขาปักที่บ้าน
มา ทะลุไปทะลุไปทะลุไปเล่นตรงเพื่อนเลยจอดตรงเพื่อนเลยจอดตรงเลยจอดเลยจอดเร็ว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 ลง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 ปืนเล่นเหมือนเดิมหลังไฟ
โหลมีสองวงมีสองวงเพื่อนโดนวงหนูนะ
ไม่ ไปอย่าหลุดโฟกัสปืนเล่นหลังไฟเหมือนเดิมไป ปืนมึงเห็นเปล่าจับดีจับดีข้างหลังหลังบ้านเราอ่ะไม่ต้องเล่นแยกไม่ต้องเล่นแยก
มึงมาอยู่หลัง
มึงไปเลยมึงไปเลย
เฮ้ยปืนมาหลังไฟก่อนมึงไปไหนกันนะปืนน่ะไปไหนหมด
ไป
ปืนหลังไฟอย่างเยอะเลย
นี่ดินี่นี่
ปืนหายไปไหนหมดวะมึงให้ปืนขึ้นรถดิ
ยังอยู่เนี่ยอยู่ในไฟเนี่ย
บอกที่เหลือขึ้นรถเลยที่เหลือขึ้นรถ ยังไงวะ คนดูยังไงใครชนะ
ศพออกเห็นบ้านหลังบ้านหลังบ้านไม่หลังบ้านเขาเอาศพแล้วตกปืนตก ไปปืนตกปืน
ไม่คิดว่ากูจะมาช่วยใช่ปะล่ะ
เอาดีพี่ชายเจอได้ไงเนี่ย
เออ ความรู้รอบตัวไงน้อง เวียงเขาสมทิ้งแล้วเดี๋ยวขึ้นรถกับพี่ มันมีไม่ทิ้งไม่ไหนเอาไม่ไกลหน่อยปะขึ้น
อย่ายิงกูนะรถสีดำนะ
รีบไปเอาศพเพื่อนนะแล้วก็รีบมาไว ไปลงมาชุบด่วนๆชุบชุบนี่ใครบอสปะไอ้บอสปะวะ
ไอ้ฟิกน่าจะไอ้ฟิก
มามา
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้โหกำลังถ้าพี่เกณฑ์ไม่เจอกูแก่ข้าวแดกอะไรเมื่อกี้
เร็ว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 
ปืนล่วงตัวนึงนะหลังบ้านเขา
กูมาช่วยเพื่อนอยู่นะมาช่วยเพื่อนอยู่นะเล่นต่อเล่นเล่นนะมึงเคลียร์ปืนให้จบนะ
รถสี่เอาเพื่อนเราออกบ้านเราไปทางบ้านเรารถสี่
หาเลยหา
ไปทางบ้านเรา
ลงแล้วเรียกนะครับจออยู่
เดียวตกเดียวตก
แต่พี่เห็นปะ
ไหน
เขาซ่อมรถหรือเขาทำอะไรข้างหลังอะตรงกลางอะเห็นปะตู้ตรงกลางอะ
ไม่เป็นไรไม่เติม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 
ยิ้มข้างหลัง
ไหนตรงไหนโอเคเห็นแล้ว
ไปลงไปลงไปลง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 
กลับเข้าไปหน่อย
ลงดิฟิกลง
เก็ตเบรกไม้หน่อย
กูโดนซ้ำเต็ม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 สวย ระวังหัวกูนะ
โดนซ้ำพี่
โดนข้างหลังยิงข้างหลังยิงนะ โดนปืนโดนปืนโดนปืนเล่นปืนต่อดิอย่าสลับปืนอย่าสลับดิเล่นปืนบอกเพื่อนอย่าสลับ
พี่เบิร์ดผมโดนยิงนะพี่เบิร์ด
ผมโดนยิงนะ
ตายไปเอ้ย ชุบเพื่อน
ไอ้มึงเอาศพไปดิมึงถือศพไปดิกูซ้ำปืนให้มึงถือศพไปดิ
ทุกคนก็บอกให้ฟังใครแทงฮิวชิได้กินตังค์นะ
สวย
กดให้หมดกดให้หมด
ไอ้
โอ้กูอยู่กับมันอ่ะ
ฮิวชิกินตังค์นะใครแทงฮิวชิ
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยมึงรอก่อนมึงรอก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยยิงปืน
ล่วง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 ปืนบนรถล่วง
เดี๋ยวกูถอยถอยถอยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปีดไป เฮ้ยไม่ทันเฮีย
โดนปืนเขามาเยอะละ
ไอ้โทษน้อง ฟีดไว้นะฟีดไว้ยาวๆเลยยาวๆเลยเคลียร์ให้จบเลยตรงนี้เคลียร์ให้จบนะ เดี๋ยวขอซ่อมรถยิงพี่ทีหนึ่งยิงพี่ทีหนึ่งยิงพี่ทีหนึ่งบนรถโอเค
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยพี่ติม มีดเบอร์ได้นะ
รีได้ไหมอีก2 นาทีขอบคุณเขาเลย
พี่ตอนพี่ชายผม
เหลือ2 นาทีก็ลั่น
ลั่นเลยปะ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 ไปเลยไปข้าง
5M นะพี่ชายเลย
เอาดีโดนเหรอ
ขออนุญาตไปขึ้นเงิน
ไอ้ฟิล์มยังไงฟิล์มฟิล์มตามนั้นนะน้องฟิล์ม
ไหนพี่ชายพี่เลย
ฟิล์มตามนั้นนะน้องชาย
ตามหมอยัง
ป้าฝาก
มันจะมาสุด
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวบอกนี้
พี่ตอนไปไหน
ได้ข่าวว่าฮิโร
You know what it is.
โอ้ยงอบอกงอมกลัว
โดโลพี่เกตแทงฮิโรชิปะ
ที่แทงฮิโรชิครับ
น้ำเสียงไม่ค่อยดีใจเลย
แทงฮิโรชิครับฟิล์มครับฟิล์มไอ้เหมือนเดิมปืนไม่ต้องขึ้นบนได้ไหมไม่ต้องไปข้างบนเลยลงมาลงมา
เดียวครับพี่เกตนั่นเดียวครับจะเล่นเหรอครับ
เออเล่นเลยไม่เป็นไรก็มาเล่นแล้วมา
เต็มบทนะ
มาปืนคุมข้างหลังไว้เหมือนเดิมได้ไหมอย่าออกกระจายเยอะ เหมือนกลุ่มใหญ่อ่ะมึงเล่นเป็นกลุ่มใหญ่ไปอ่ะปืนอ่ะ เคลียร์ดิเคลียร์ดิสื่อสารกันหน่อยดิมึงเอาตัวไหนกันอ่ะคุยกันด้วย GB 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 หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงนะ GB หน้าแดง สวยสวย เหลือ R8 เหลือ R8 เหลือ R8 เคลียร์ R8 ดิล่วงล่วงล่วง R8 ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
เอาคันนี้ต่อ GTO GTO
เนี่ยสีขาว
อันแน่
ปืนรถสี่ฟิล์มหลังมึง
ฟังแล้วพี่วางไปดิ ดูนะล่วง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 
GTO อีกคันเอาให้หมดเอาส่งให้หมดเอาส่งให้หมด